จะเป็นยังไงถ้าคุณค้นพบยาลดน้ำหนักที่สามารถเปลี่ยนคุณเป็นคนผอมหุ่นดี ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Nutty Professor เรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ที่อ้วนอย่างกับโอ่งมังกร แต่แล้วเขากลับค้นพบยาลดน้ำหนักที่สามารถเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมไปได้ถึง ดี เอ็น เอ และทำให้เขาผอมได้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที แต่ผลที่ตามมาก็คือทำให้เขานั้นสูญเสียความเป็นตัวเอง แล้วเขาจะเอาชนะอุปสรรคนี้ไปได้หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับนักวิทยาศาสตร์ของเราเขามีชื่อว่าเชอร์แมนคลัมเขาเป็นทั้งอาจารย์และนักทดลองวิชาเคมีที่แสนใจดีและอบอุ่น เขาทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ซึ่งวันนี้ก็ดูเหมือนจะมีเรื่องวุ่นวาย เพราะหนูทดลองในห้องทดลองของเขาเกิดหลุดออกมาเพ่นพ่านหลายร้อยตัว โดยที่ไม่รู้ว่าสาเหตุนั้นมันคืออะไร แต่มันก็ทำให้อธิการบดีริชมอนด์เดือดเป็นฟืนเป็นไฟที่เกิดเหตุการณ์วุ่นวายแบบนี้ ต่อมาเชอร์แมนก็มาถึงที่มหาลัย เขาก็เข้ามาในห้องแลบของเขาที่ตอนนี้กำลังวุ่นวาย เขาบอกเจสันผู้ช่วยของเขาว่าเมื่อคืนกูจำได้ว่ากูล็อกกรงแล้ว แต่ดูเหมือนจะเป็นเพราะตูดอ้วนๆของเขา ที่เผลอไปโดนคันโยกจนทำให้หนูทดลองนั้นหลุดออกมา ดูเหมือนว่าความอ้วนเกินพิกัดของเขาจะสร้างอุปสรรคให้กับชีวิตเขามากมาย ไม่นานหลังจากนั้นไอ้ริชมอนด์ก็เรียกเชอร์แมนมาพบ แล้วก็บอกว่ากูเริ่มจะเหลืออดกับมึงแล้วนะเชอร์แมน แต่ดูเหมือนตอนนี้เขาก็ต้องเก็บเชอร์แมนไว้ก่อน เพราะตอนนี้มีมหาเศรษฐีศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้อย่างฮาวีต้องการจะบริจาคเงินให้กับมหาลัยสูงถึง สิบ ล้านเหรียญ แต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับตัวของเชอร์แมนที่จะสามารถสร้างงานวิจัยให้ศิษย์เก่ารายนี้มาสนใจบริจาคเงินได้หรือเปล่า จากนั้นศาสตราจารย์เชอร์แมนก็ไปสอนวิชาเคมีของเขาต่อ และดูเหมือนเหล่านักศึกษาก็จะหัวเราะในความซุ่มซ่ามของเขา ซึ่งล้วนแล้วแต่เกิดจากความอ้วนของเขานั่นเอง หลังจากจบคาบเรียนและเชอร์แมนกำลังแอบแดกช็อกโกแลตอยู่นั่นเอง ตอนนั้นก็มีสาวสวยคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เธอมีชื่อว่าคาร่าเพอร์ตี้ เธอเป็นนักศึกษาปอโทที่ได้มาสอนวิชาเคมีอยู่ที่นี่เหมือนกัน และดูเหมือนเธอจะเป็นแฟนตัวยง ในงานวิจัยของด็อกเตอร์เชอร์แมนอีกด้วย นั่นทำให้เขาอดเขินไม่ได้ ที่มีสาวสวยมาเป็นแฟนคลับเขาแบบนี้ทำให้เชอร์แมนหนุ่มอ้วนของเราตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจัง ต่อมาคืนนั้นเชอร์แมนก็กลับไปกินข้าวพร้อมกับครอบครัวที่บ้าน ที่ดูแล้วไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเขาได้กรรมพันธุ์ความอ้วนนี้มาจากครอบครัวของเขา ครอบครัวของเชอร์แมนนั้นเป็นคนอารมณ์ดี ชอบเล่นมุกตลกซึ่งอีกนิดเดียวก็จะเรียกว่าหยาบคายแล้วก็ได้พ่อของเขานั้นชอบผายลมตอนกินอาหารอยู่เป็นประจำ ก็กินเยอะแล้วท้องกูมีแก๊สนี่จะให้กูทำยังไงทำให้เชอร์แมนต้องปวดหัวกับพ่อของเขาอยู่เสมอ อีกทั้งเชอร์แมนก็ดูเหมือนจะน้อยใจในชะตาชีวิต ว่าทำไมกูไม่เกิดมาผอมรูปหล่อกับเขาบ้าง แต่แม่ของเขาก็คอยปลอบว่าลูกชายของแม่นั้นหล่อที่สุดทั้งภายในและภายนอก หลังจากกลับมาจากบ้านมาถึงที่มหาลัย เชอร์แมนจึงรวบรวมความกล้าของเขา ไปกดกริ่งที่หน้าบ้านของน้องเพอร์ตี้ เธอก็เปิดประตูออกมาก็ทำให้เขานั้นเขิน เชอร์แมนรวบรวมความกล้าและชวนเธอไปออกเดท ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ตัวว่าเขานั้นรูปไม่หล่อแถมหุ่นไม่ดี สาวสวยหน้าขยี้แบบเธอมีหรือจะไปออกเดทกับเขา แต่ดูเหมือนน้องเพอร์ตี้นั้นจะไม่สนใจที่รูปร่างภายนอกและบอกว่าเธอนั้นยินดีที่จะไปออกเดทกับเขาหลังจากนัดแนะสถานที่กันเรียบร้อยเขาก็กลับบ้านไปเปิดตู้เย็นหาของมาอุ่นแดกฉลองซะหน่อยแดกไม่หยุดปากจนเผลอหลับไปคาหน้าทีวีแล้วก็เผลอฝันหวานถึงน้องเพอร์ตี้แต่แล้วฝันดีก็กลายเป็นฝันร้ายเมื่อความอ้วนยังตามเข้าไปหลอกหลอนเขาถึงในฝันฝันว่าจูบกับอีน้องเพอร์ตี้ที่ชายหาดแต่ความอ้วนของเขาก็ทำให้เธอนั้นจมมิดทรายเชอร์แมนสะดุ้งตื่นขึ้นมาจนเขาคิดว่ากูต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองคิดได้ดังนั้นหลังจากนั้นเขาจึงหมั่นไปออกกำลังกายเต้นแอโรบิกต่อยมวยหรือแม้กระทั่งไปฝังเข็มลดความอ้วนแต่ฝังจนเข็มหมดร้านและความรู้สึกหิวของเขาก็ยังไม่หายไปอาเจกบอกไอ้หยากูจนปัญญาจะช่วยมึงแล้วแล้วก็มาถึงค่ำคืนวันศุกร์ที่เขานัดไว้กับเพอร์ตี้ทั้งคู่ก็พากันไปดินเนอร์ที่ร้านหรูที่ดูเหมือนกว่าเชอร์แมนจะแทรกตัวไปถึงโต๊ะพุงและตูดของเขาก็ไปกระแทกหัวคนไปหลายคนแต่จนแล้วจนรอดเขาก็มานั่งที่โต๊ะของเขาจนได้ที่ร้านแห่งนี้นั้นมีการแสดงโชว์เดี่ยวไมโครโฟนที่ดูเหมือนเอเรจี้ comedian คนนี้มักจะใช้มุกล้อเลียนแขกที่มาที่ร้านอยู่เป็นประจำและแน่นอนว่าเชอร์แมนหนุ่มอ้วนแบบเขาก็เป็นเหยื่อชั้นดีของไอเรจี้มันก็อำเชอร์แมนเรื่องความอ้วนของเขาจนทำให้ทุกคนในร้านนั้นฮาแตกแต่คนที่ไม่ฮาด้วยนั่นก็คือเชอร์แมนและเพอร์ตี้หลังจากกินเสร็จเชอร์แมนก็มาส่งเพอร์ตี้ที่บ้านเธอก็สังเกตได้ว่าเขาโดนล้อจนเป็นหมาหงอยกันไปเลยและไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์สิ่งที่เชอร์แมนมักจะทำเมื่อมาถึงบ้านนั่นก็คือแดกและคืนนี้ระหว่างที่เขานั่งกินไอติมร้องไห้อยู่หน้าทีวีเขาก็เผลอหลับไปแล้วก็ฝันร้ายอีกแล้วฝันว่าเขาอ้วนจนร่างกายขยายใหญ่เท่าก็อดซิลล่าแล้วลมตด atomic breath ของเขาก็ทำให้เกิดระเบิดจนคนทั้งเมืองนั้นตายเรียกว่าเป็นฝันร้ายสุดสยองเกินกว่าที่เชอร์แมนจะรับไหวคืนนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะไม่นอนและมุ่งตรงไปที่ห้องแลบของเขาที่เขากำลังทำการวิจัยการเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ในหนูทดลองตัวอ้วนที่จะทำให้มันกลับมาผอมแต่ครั้งนี้เขาตัดสินใจที่จะทดลองกับตัวของเขาเองเชอร์แมนตัดสินใจดื่มยาที่เขาผสมขึ้นและแล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับเขาหลังจากที่สลบไปไม่ถึงนาทีเขาตื่นขึ้นมาส่องกระจกก็พบว่าเขากลายเป็นคนหุ่นดีตอนนี้เขาสามารถก้มหน้าและมองเห็นบ้องข้าวหลามที่พกไว้ไม่โดนพุงใหญ่ๆมาบดบังอีกต่อไปแล้วรออะไรล่ะคราวนี้เชอร์แมนก็รีบออกไปฉลองซื้อเสื้อผ้าแบบที่เขาอยากใส่มาโดยตลอดแต่แล้วเช้าวันต่อมาสาวเพอร์ตี้ก็มาหาศาสตราจารย์เชอร์แมนที่ห้องแลบแต่ดูเหมือนเธอก็จะไม่เจอเขาเจอแต่ไอ้ผอมคนนี้เธอก็ถามหาเชอร์แมนแต่แล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่บอกความจริงและโกหกเธอว่าเขานั้นชื่อบัดดี้เลิฟเป็นผู้ช่วยของศาสตราจารย์เชอร์แมนไอ้บัดดี้คนนี้ดูเหมือนจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงแถมมีความ alert พลังงานล้นเหลือมันเป็นผลกระทบจากยาที่เชอร์แมนกินเข้าไปทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนพุ่งกระฉูดจนเขาไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ดูเหมือนว่าเชอร์แมนผู้แสนดีจะหลับไหลอยู่ในร่างกายของไอ้ชายคนนี้แต่ระหว่างที่มันกำลังคุยกับเพอร์ตี้อยู่นั้นตอนนั้นก็ดูเหมือนว่ายาเริ่มจะหมดฤทธิ์มือของเขาก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิมเขาจึงรีบไล่ให้น้องเพอร์ตี้นั้นออกไปก่อนที่เธอจะรู้ความจริงหลังจากยาหมดฤทธิ์เชอร์แมนก็กลับมาเป็นหนุ่มตุยนุยเพอร์ตี้ก็มาหาเขาแล้วก็บอกว่าเธอไปหาที่ห้องแลบแต่ไม่เจอเจอแต่ไอ้หนุ่มมั่นหน้าที่มีชื่อว่าบัดดี้เชอร์แมนก็หลอกถามว่าเป็นยังไงล่ะผู้ช่วยฉันน่ะหล่อไหม สาวเพอร์ตี้ก็บอกก็หล่อดีแต่ดูเหมือนจะเป็นคนบ้า เชอร์แมนก็บอกว่าเขาไม่บ้าหรอกลองไปเดทกับเขาดูไหมล่ะเดี๋ยวฉันช่วยชง คืนนั้นเชอร์แมนก็เลยซัดยาไปอีกขวดฮอร์โมนก็พุ่งพล่านแล้วเขาก็รีบขับรถไปหาน้องเพอร์ตี้ที่ร้านและดูเหมือนคืนนี้ทั้งคู่ก็จะพากันมากินที่ร้านเดิมและแน่นอนเขาก็จะได้เจอกับโจทย์เก่าอย่างไอเรจจี้ที่มึงเคยล้อกูไว้จนกูนั้นขายขี้หน้าวันนี้เชอร์แมนก็เลยแก้แค้นล้อไอเรจจี้คืนว่าฟันมึงยื่นอย่างกับม้าไหนจะทรงผมของมึงที่อย่างกับสับปะรดทำให้เรจจี้นั้นได้ลิ้มรสของการโดนบูลลี่บ้างสาวเพอร์ตี้ก็รู้สึกว่าไอ้หนุ่มบัดดี้คนนี้ถึงเขาจะดูบ้าบอแต่เขาก็เร้าใจชะมัดทำให้ทั้งคู่นั้นได้จูจุ๊บกันที่ร้านอาหารแต่พอจุ๊บเสร็จอยู่ดีๆปากของเขาก็กลับมาเป็นคนอ้วนสาวเพอร์ตี้เห็นก็บอกว่าปากคุณเป็นอะไรอะไอ้บัดดี้รู้ดีว่ายากำลังจะหมดฤทธิ์เขาจึงอ้างว่าเขาแพ้ลิปสติกแล้วก็วิ่งไปจ่ายตังค์เขารีบวิ่งหนีออกจากร้านกลับไปที่รถเป็นจังหวะเดียวกับที่ลูกน้องของเขาเจสันได้เห็นบัตรเครดิตของเชอร์แมนและนึกว่าไอ้หนุ่มคนนั้นนั้นขโมยบัตรของเจ้านายเข้ามามันรีบวิ่งตามเชอร์แมนกลับไปที่รถแต่ก็ต้องพบว่าตอนนั้นร่างกายเขาเริ่มจะขยายใหญ่ขึ้นและได้รู้ว่าจริงๆแล้วไอ้หนุ่มคนนี้นั่นก็คือเชอร์แมนนี่เองสุดท้ายร่างกายเขาก็กลับมาอ้วนชูจนไม่สามารถออกจากรถสปอร์ตที่เช่ามาได้เดือดร้อนถึงนักดับเพลิงต้องมาตัดหลังคาวันต่อมาเชอร์แมนมาสอนหนังสือแต่ดูเหมือนเขาก็จะมาสายจนนักเรียนนั้นกลับไปหมดแล้วไอริชมอนก็มาถามเขาว่านี่มันบิลค่าอะไรทำไมในงบงานวิจัยนั้นมีค่าเช่ารถสปอร์ตเชอร์แมนพยายามอธิบายไอริชมอนก็บอกกูไม่สนใจแต่นี่จะเป็นการเตือนครั้งสุดท้ายวันศุกร์นี้เขาจึงบอกให้เชอร์แมนนั้นไปที่โรงแรมเขาจะนัดกับฮาวิมหาเศรษฐีศิษย์เก่าให้เชอร์แมนนั้นไป present งานวิจัยของเขาถ้าเขาทำได้ไม่ดีและพลาดเงินบริจาคสิบล้านไอริชมอนก็บอกว่าเขาจะไล่เชอร์แมนออกหลังจากนั้นเชอร์แมนก็กลับมาที่แลบของเขาเจสันผู้ช่วยของเขาก็ถามเขาว่าทำไมเขาถึงทดลองกับตัวเองทั้งๆที่ข้อมูลจากหนูทดลองก็ดูเหมือนจะเพียงพออยู่แล้วการทดลองกับตัวเองนั้นจะทำให้ฮอร์โมนของเขานั้นพุ่งกระฉูดจนทำให้ตัวของเขานั้นไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แต่เชอร์แมนก็บอกกับเจสันว่าที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะว่าเขาไม่เคยมีความรักมาก่อนเขาเป็นคนอ้วนมาตลอดชีวิตและไม่เคยมีใครมาสนใจเขาอยากจะให้เพอร์ตี้หันมาสนใจเขาหลังจากนั้นเชอร์แมนก็มาหาเพอร์ตี้และเห็นว่าตอนนี้เธอกำลังหงอยเพราะตอนนี้เธอสนใจในตัวของบัดดี้แต่เมื่อคืนเขาก็หนีหายไปจากเธอไม่ลาสักคำเชอร์แมนจึงตัดสินใจชวนเธอไปดินเนอร์ที่บ้านของเขาแต่ดูเหมือนคืนนั้นครอบครัวของเขาก็จะทำให้เชอร์แมนต้องขายหน้าต่อหน้าของเพอร์ตี้ระหว่างที่เชอร์แมนเดินมาส่งเพอร์ตี้ที่บ้านเขาจึงโกหกเธอว่าเขาจะลองคุยกับไอ้บัดดี้ให้มาขอโทษเธอเรื่องที่มันนั้นหนีหายออกไปจากร้านคืนนั้นเชอร์แมนจึงตัดสินใจไปแดกยาอีกครั้งผู้ช่วยของเขาก็พยายามมาห้ามว่าทำแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าคืนนี้เขามีนัดสำคัญกับไอริชมอนที่จะต้องนำเสนอโครงการวิจัยของเขาเพื่อให้ได้เงินบริจาคสิบล้านเหรียญมาแต่ดูเหมือนว่าแดกยาไปแล้วตอนนี้เขาจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นตอนนี้ฮอร์โมนเพศชายนั้นพุ่งกระฉูดทำให้สิ่งเดียวที่เขาต้องการนั้นก็คือผสมพันธุ์ไอ้ผู้ช่วยพยายามห้ามเขาไว้แต่สุดท้ายก็โดนจับขังไว้ในห้องเขาก็ไปรับน้องเพอร์ตี้มากินข้าวที่โรงแรมแต่แล้วที่โรงแรมนั้นเองเขาก็บังเอิญเจอกับไอริชมอนที่กำลังตามหาเชอร์แมนให้ควักเพอร์ตี้ก็บอกริชมอนว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเชอร์แมนอยู่ไหน แต่พ่อหนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่าบัดดี้ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของเชอร์แมนไอริชมอนจึงให้บัดดี้นั้นไป present งานแทนเชอร์แมนการอธิบายงานวิจัยของเขาดูเหมือนจะหยาบคายและดุดันแต่ไอคุณฮาวินั้นกลับชอบขึ้นมาซะงั้นบอกว่าไอหมอนี่ตลกดีผมชอบทำให้ริชมอนนั้นถูกใจบัดดี้เป็นอย่างมากและเสนองานให้มันมาทำแทนเชอร์แมนระหว่างนั้นสาวเพอร์ตี้ก็บังเอิญไปได้ยินสาวๆในห้องน้ำคุยกันว่าไอหนุ่มบัดดี้คนนี้นั้นไปหลีเธอทำให้เธอโกรธมันมากแล้วก็ด่ามันว่าเป็นผู้ชายมักมากในกามแต่ไอ้บัดดี้คนนี้ก็ไม่สนใจเพราะตอนนี้มีสาวถึงสามคนมันก็กลับไปเปิดปาร์ตี้ที่บ้านแล้วก็กินตับไปสามไม้อย่างเมามันเช้าวันต่อมามันก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับคืนร่างอ้วนเป็นเวลาเดียวกับที่เพอร์ตี้มาหาเขาพอดีเพอร์ตี้ก็ตกใจทำไมสภาพบ้านมึงเละขนาดนี้แล้วเธอก็ได้เห็นอีสาวๆทั้งสามคนนอนอยู่ในห้องของเชอร์แมนเธอก็เข้าใจผิดคิดว่าเชอร์แมนนั้นก็เป็นพวกโรคจิตเหมือนกันที่ชอบกินสาวๆต่อจากไอ้บัดดี้เชอร์แมนก็พยายามจะอธิบายแต่ดูเหมือนมันก็จะสายเกินไปซะแล้ววันนั้นเขากลับมาที่ห้องแลบของเขาแล้วก็พบว่าเขานั้นโดนไล่ออกตอนนี้ไอริชมอนนั้นเปลี่ยนป้ายชื่อของเขาเป็นป้ายชื่อของไอ้บัดดี้ไปเรียบร้อยคืนนั้นระหว่างที่เชอร์แมนเปิดทีวีดูอยู่นั้นเขาก็ได้เห็นวิดีโอของตัวเขาเองขณะที่กินยาแล้วกลายไปเป็นไอ้บัดดี้อัดวิดีโอด่าเขาว่าชีวิตนี้กูไม่ต้องการมึงหรอกไอ้อ้วนเพราะฉันนั้นเป็นแกในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าไม่ว่ายังไงแกก็ไม่สามารถเอาชนะฉันได้ตอนนั้นก็ทำให้เชอร์แมนที่มีสติเต็มร้อยเกิดโมโหแล้วก็กลับไปที่ห้องแลบเทยาทั้งหมดทิ้งเพื่อทำให้ไอ้บัดดี้นั้นหายไปตลอดกาลแต่ขณะที่เขาเหนื่อยและกำลังจะไปเปิดอาหารเสริมลดความอ้วนกินปรากฏว่าไอ้บัดดี้มันรู้ทันแอบมาใส่สารเคมีไว้แทนอาหารเสริมทำให้ไอ้บัดดี้ตัวแสบนั้นกลับมาอีกครั้งคราวนี้ไอ้บัดดี้มันวางแผนที่จะดื่มยาขวดใหญ่ซึ่งจะทำให้มันไม่กลับมาอ้วนอีกและเชอร์แมนผู้แสนดีก็จะถูกฝังไว้ในร่างกายของมันตลอดกาลแม้ไอ้ผู้ช่วยอย่างเจสันจะพยายามห้ามมันไว้แต่ก็โดนมันต่อยจนสลบเหมือบจากนั้นไอ้บัดดี้ก็รีบตรงไปที่งานเลี้ยงศิษย์เก่าริชมอนก็บอกให้ไอ้บัดดี้นั้นขึ้นไปนำเสนอผลงานทดลองของมันมันก็โชว์ศักยภาพของยาที่ทำให้มันนั้นกลับมาผอมได้ทุกครั้งและขณะที่มันกำลังจะกินยาขวดใหญ่ผู้ช่วยเจสันก็รีบวิ่งเข้ามาห้ามแต่ก็โดนไอ้บัดดี้ต่อยจนล้มลงไปกองอีกตามเคยสุดท้ายขณะที่มันกำลังจะดื่มดูเหมือนว่าตอนนี้ยาก็เริ่มจะหมดฤทธิ์ร่างกายของเชอร์แมนผู้แสนดีก็เริ่มตื่นขึ้นเขาก็เริ่มต่อสู้กับร่างกายของตัวเขาเองสุดท้ายเชอร์แมนร่างอ้วนก็สามารถเอาชนะจิตใจของเขาได้และยาก็หมดฤทธิ์ทำให้เขากลับมาเป็นเชอร์แมนผู้แสนดีอีกครั้งผู้คนในงานก็ต่างพากันตกตะลึงรวมทั้งน้องเพอร์ตี้ของเราด้วยเชอร์แมนก็ได้บอกความจริงกับทุกๆคนและบอกว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือรูปร่างภายนอกไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความสุขในชีวิตแต่ขอแค่คุณพอใจในสิ่งที่คุณเป็นทุกคนก็สามารถมีความสุขได้และเขาก็ขอโทษที่ก่อเรื่องวุ่นวายนี้ขึ้นในขณะที่เชอร์แมนกำลังเดินออกจากงานสาวเพอร์ตี้ก็วิ่งมาหาเขาเชอร์แมนก็ขอโทษในสิ่งต่างๆที่เขาทำลงไปแต่เพอร์ตี้ก็ดูเหมือนจะไม่โกรธเขาเพราะเธอรู้ดีว่าตัวตนของเชอร์แมนนั้นเป็นคนที่ใจดีและอบอุ่นแค่ไหนสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้กลับไปเต้นรำด้วยกันและฮาวิก็ประทับใจในงานทดลองของเขาและบริจาคเงินสิบล้านเหรียญให้กับมหาลัยเชอร์แมนก็จะได้ทำงานที่เขารักต่อไป โดยที่มีสาวเพอร์ตี้อยู่ข้างกาย และไม่ต้องดิ้นรนอยากจะเป็นคนอื่น เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละดีที่สุดและหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง The Nutty Professor หนังเรื่องนี้นั้นแฝงไปด้วยข้อคิดหลายอย่าง สุดท้ายสิ่งที่สังคมหรือหน้าจอโฆษณาทางทีวี ต่างบอกว่าดีหรืออยากให้เราเป็นแบบนั้น อาจจะไม่ใช่ความสุขในแบบที่เราอยากจะเป็นก็ได้ เราควรจะตามหาความสุขที่เรานั้นต้องการจริง ๆ และมีความสุขกับผลลัพธ์ที่ได้จะดีกว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Nutty Professor ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเจ็ด คะแนน สุดท้ายนี้ถ้าได้รับความสุขจากการสปอยของผมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ หรือจะ donate เล็กๆน้อยๆก็เชิญสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
លើកដាច់លើកដាច់ឆ្ងល់អ្នកដែលជួបជុំស៊ីផឹកកាន់កែវជុលផឹកថាលើកដាច់លើកដាច់អ្នកខ្លះទើបតែចេញមកពីពេទ្យអង្គុយលេងបានមួយផ្លែតក៏លើកដាច់លើកដាច់បើផឹកធម្មតាទៅវិថីចុះចាំបាច់បខំអីឲ្យលើកដាច់លើកដាច់បើផឹកធម្មតាមិនសម្រេចផឹកតែលើកដាច់មិនបាច់ហៅខ្ញុំទេណារាប់អានរាប់ចេញមកពីចិត្តកុំរាប់ហើយក៏តែលើកដាច់លើកដាច់អ្នកខ្លះរាប់តែពេលស្រវឹងពេលស្វាងស្ងាត់ឈឹងព្រោះមិនបានលើកដាច់ល្ងាចឡើងដឹងតែទេហើយគ្នាអាងមន់អាងទាទិញស្រារួចស្រេចពេលផឹកតាំងអង្គុយវែកញែកអ្នកណាលើកមិនដាច់មិនបាច់រាប់អានទេណា។